ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับเขียวเขมราฐเนี่ยมา เว้าจาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพูดมาคุยตามประสาคนที่มักเว้ามักเจรจาครับ หลังจากที่ติดโควิดรอบรอบสองเนาะครับมาก็ประมาณ เอ่อ สามสี่มื้อแล้วก็หายมาตั้งแต่วันที่ เท่าใด ประมาณ นี่ละ สิบมื้อสิบกว่ามื้อแล้วล่ะก็ถือว่าดีขึ้นเพิ่นก็ได้รักรักษาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้ยว่าสิบ่เป็นอีกแล้วยังว่าเป็นอยู่ครับ กำลังสิแข็งแรงเนาะ ก็เลยเหี่ยวลงไปอีกประมาณ สองสาม โล กินก็บ่ค่อยแซ่บครับก็ก็ยังไข้กว่ารอบรอบแรกกินบ่ได้เลยครับกินอาหารบ่ได้ นะครับเนาะอยากให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งได้เด้อเขียวเขมราฐก็ อ่ามาให้พี่น้องได้ รายงานเนาะก็ว่าจะไปทำบุญ วัดป่าโคกเจริญวัดป่าโคกหัวห่าวเฮาก็ เลยสิบ่ได้เมื่อครับเพิ่งสิหายจากไข้ ได้ฝากฝากเพิ่นเมื่อทำบุญเนาะฝากพี่ฝากน้องฝาก เพื่อนฝูงกันโมทนาสาธุให้ อ่าหา อ่าแจกซองเพิ่นแหน่ได้เล็กน้อยไปไสเขาก็ปฏิเสธเหมือนอันอื่นดอก อย่ามาใกล้ข่อยเขาว่าซุมหมู่เจ้ามีเชื้อเขา <laughs> ตายตาย เกี่ยวกับเวลาก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเขาว่ามาจังซั่นเฮาก็ โอ้ยไปเครียดเขาบ่ได้เด้ไปขอเงินทำบุญนำเขามาอ่า เอามาทำบุญเพื่ออ่าสร้างนั่นสร้างนี่ทั้งวัดทั้งว่าเฮาเนาะไปเว้าใจร้ายเขาเดี๋ยวเขาสิบ่ทำบุญนำ อ่าเขาเว้าต่อกันไปเพราะฉะนั้นเฮาก็หวานอมขมกลืนเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย โลกนี้มันบ่แน่นอนอีหลี แต่รัสเซียครับมันก็ยังฆ่ากันเนาะเออมันบ่แม่นแนวเด้ มีเงินมีทองก็มาหาจุนเจือประเทศที่อ่อนแอตัวสิเอามา ฆ่ามาตีกันมันบ่แม่นน่ะเสียงบประมาณซื่อเนาะครับเนาะคิดฮอดพี่ฮอดน้อง เพราะฉะนั้นก็ สงกรานต์นี่ก็คือสิเว้าไว้ว่าสิกลับ ไปบ้านเนาะครับก็เลยสิบ่ได้เมือนำเพิ่น ก็ฝากแต่อ่าทำบุญเมื่อล่ะครับเนาะแต่ว่า ใจก็คิดฮอดคิดถึง เพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ ตายบ่ได้เมื่อปีนี้ <laughs> ไปลองเบิ่งปีหน้าเนาะครับเนาะคันจั่งใดก็สิได้เมื่อคือเก่าเพราะบ้านเฮาอยู่หั่นบ่เมื่อก็ บ่เมื่อก็บ่มีค่ารถก็สิได้ย่างเมือคือเขาว่านั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ เจ้าสิขำนำข้อยเจ้าก็ขำโลดเด้อ <laughs> โอ้ย ยิ้มหน้าระรื่นไว้ครับบ่อยากโศกอยากเศร้าบ่อยาก เมื่อยมันเมื่อยก็เมื่อยโรคภัยมันก็เฮ็ดให้เราเมื่อยเราเพลียครับแต่ว่า ยิ่งเมื่อยยิ่งเศร้าเราแฮ่งเป็นไปอ่า หลายเรื่องเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ ถือว่า เป็นหยังก็อย่าหัวมันเถาะ คือสิบ่เกินร้อย ร้อยปีเนาะต่อต่อคนหนึ่งเนี่ย อ่าผมก็หวังไว้แค่นั้นอยากให้พี่ให้น้องเราได้ อ่า ได้คุยได้จากันได้ กินนั่นกินนี่นำกันกับกิน แกงนั่นแกงนี่นำกันจักถ้วยจักหยังก็มีแฮงแล้วบ่ได้ว่ากันเนาะ โดยเฉพาะ โคกของเฮาล่ะเพื่อนฝูงลูกหลาน หลายครับแม่นเบิด โคกของเฮาเนาะครับเนาะฮอด ทะลุพุ่นมันยังเครือพุ่นล่ะ คันมีโอกาสก็อยากเมือเนาะครับเนาะแต่ โอกาสนี้มันก็เลยบ่เป็นของเฮามันเป็นโอกาสของ อ่าคนอื่นเข้าไปก็เลยก็บ่เป็นหยัง เฮาก็สิได้เมื่อปีหน้าปีในก็สิแวะไปใหม่เนาะครับเนาะไปหาพี่หาน้องคือเก่า มีของฝากของต้อนก็ฝากกะต้อนกันบ่มีก็มือเปล่าสวัสดีครับก็พอตัว <laughs> แล้วพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อผู้เจ้าเด้เจอ Kiew Khemarath ตัวจริงนี่เจ้าสิหนาวเด้อ <laughs> เดี๋ยวว่าตายตายตายแม่นบ่นี่สิว่าเด้ เออเนาะครับเนาะ อ้าว ก็ขอโมทนาสาธุบุญนำพี่น้ำน้องนำอ่า ญาติโยม ของลูกศิษย์ลูกหาของทางวัดป่านะครับเนาะ ก็ไผอยู่ไผเฮ็ดก็เฮ็ดแทนผมก็ส่งไปรษณีย์เมื่อให้เอาเนาะ ก็จะว่ากันเด้อมันเมื่อบ่ได้เนาะ เพิ่งติดเชื้อเพิ่งสิหายสิเว้าไว้ว่าสิกลับไปกับหมู่กับพวกกับพี่กับน้องก็เลย กลายเป็น เอ่อเขาเรียกว่าหยังก็ เว้าบ่เป็นทันจะเนาะครับเนาะมันก็ก็แม่นอยู่ครับ การทำบุญทำศีลนี่ก็ ทำบุญทำทานนี่ก็ไผเฮ็ดไผก็ได้บุญเนาะครับเนาะไผบ่เฮ็ดก็คือเฮากินข้าวครับบ่ได้ เฮากินเฮาก็คือเฮาอิ่มบ่ไปอิ่มท้องคนที่เขาบ่ได้กินเด้ครับเนาะ มื้อนี้ก็คงสิ บอกพี่บอกน้องแค่นี้เนาะแต่ว่าบ่ได้เมือเนาะครับเนาะสิส่ง รายงานเมื่อให้ทุกระยะ